สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ M Quartier นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นงานแถลงข่าวเป็น mini Concert เปิดอัลบั้มของ New Jiew นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแสดงกันที่ Flamenco นะครับ ก็เป็นร้านหนึ่งใน M Quartier นะครับ ซึ่งวันนี้ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าต้องเปิด Data ด้วย เดี๋ยวขอตัวไปลุยไป set up อุปกรณ์ก่อนนะครับ
คนละหมื่น ไมนิว ปกติ ไมจิ๋วไมนิวไม่ติดสามหมื่น
เนื่องจากวันนี้นะครับผมก็ต้องรับผิดชอบทั้งการเล่นกีตาร์แล้วก็การเปิด Data ด้วย Data ก็คือพวกซาวสังเคราะห์ต่างๆ ที่เราไม่สามารถเล่นสดได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้น้องหม่องมาช่วย set up ระบบต่างๆนะครับเช็ค output ว่าถูกต้องไหมแล้วก็เคลียร์ อี คิว ต่างๆ ให้เหมาะสมกับห้องที่เราจะเล่นนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม sound check กันละครับ ส่วนอุปกรณ์ในการทำงานวันนี้นะครับก็ใช้ Headrush PedalBoard กับกีตาร์ Kiesel นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมมาจะมีคอมพิวเตอร์ มี sound card มีหูฟัง ซึ่งเป็นใน part ของการเปิด Data ครับ วันนี้รับผิดชอบเยอะมากก็เดี๋ยวไปเชียร์กันด้วยนะครับว่าวันนี้ผมจะทำงานออกมารอดไหม
ก็เหมือนกัน
แต่แต่เม็ดแรกผมจะเป็นตกก่อนแต่พี่เมย์ยกคนเดียว
เออ เออ อ่า
อ่าเดี๋ยวนะเอาใหม่มาสามสี่
เอ้ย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 อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเฮ้ยเจเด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 เออ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย one two เออเอ้ย
มาถึงช่วงที่สำคัญแล้วนะครับ ก็คือช่วงการซ้อมเปิด Data ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นคอนเสิร์ตแถลงข่าวเปิดอัลบั้ม เราเลยไม่ได้เล่นยาวๆนะครับ ก็จะมีช่วงที่ต้องหยุดให้พิธีกรขึ้นมา หน้าที่ของผมวันนี้ก็คือต้องศึกษาสคริปต์งานให้ดีนะครับ ว่าตรงไหนต้องเปิดตรงไหนต้องปิดครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการซ้อมเปิดเพื่อให้ตรงกับภาพด้วยนะครับ วันนี้ก็นับว่าเป็นงานหินมากๆนะครับ เพราะทั้งต้องเล่นกีตาร์ด้วย แล้วก็ต้องเปิด Data ด้วยนะครับ ห้ามสมาธิหลุดโดยเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะเริ่มซ้อมกันแล้วครับ
ครับคิวนะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
ครับ
พี่ครับพี่ เคโนสดนะแค่ห้าสี่สามสอง
คือผมอาจจะนับหนึ่งไม่ทัน ผมอาจจะมาสองสามสี่ปั้ง อย่างเงี้ย ลองไหม
อ่ะ ลองดูครับ
สองสามสี่ อันนี้เอาวิธีแมนนวลไปก่อน นะ โอเค พี่แค่ให้คิวผมว่าเอา สองสามสี่
โอเคครับห้าสี่สามสอง
ตอนนี้ก็ sound check แล้วก็ test ระบบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักผ่อนแล้วก็ standby รอตอนโชว์เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาแวะทานข้าวกันที่ร้านทองสมิธครับ ไม่ใช่ถ้าลงไปชั้นห้าเนี่ยมันต้องเป็นเดินแบบธรรมดา คือปกติผมกินลาเต้อะอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาอันนี้ด้วยก็ได้ครับ ลองชิมดู
แวะมาเติมพลังด้วยกาแฟดีๆสักหนึ่งแก้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาของการโชว์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เวทีแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเชียร์ผมด้วยนะครับ ว่าวันนี้ทั้งเล่นกีตาร์แล้วก็ทั้งเปิด Data ไปพร้อมกันเนี่ยจะรอดไหม ไปชมกันครับ
ก็ดูแล้วกันว่าจะ strong ขนาดไหนจะคูณสองจะเบิ้ลขนาดไหนนะครับและตอนนี้แม่นิวแม่จิ๋วพร้อมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนิวจิ๋ว
เอาช้างก็ได้ค่ะ อะไรได้เลย
ถือว่ามันสื่อสารกันมายาวนานเราคงจะทิ้งตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคน
เจอ้าวพร้อมมาขอเสียงหน่อยแล้ว ยังไม่พอขอเสียงดังกว่านี้
ไปครับ
เสร็จแล้วนะครับก็รอดไปได้ด้วยดีนะครับ พี่พี่โปรดิวเซอร์นะครับพี่แม็กพี่บ
เด็กหลังห้องเขาจะเอาก่อน
ี
เนียนมากเนียนมากจันจักร
พี่ทอยแล้วก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ วันนี้ก็ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
อะไรนะคะ
หน้าที่เปิด Data ของผมก็รอดนะครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่ามันต้องแบบ
อันแรกอะไรนะคะ
สมาธิเยอะก็คือทั้งเล่นด้วยทั้งเปิด Data ด้วยนะครับ แต่ก็รอดไปได้ด้วยดีนะครับ
ไหวค่ะ
มาช่วยเล่นนะครับ พี่บีครับ กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากก็ได้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไป สวัสดีครับ